เก็บปาล์มไม่มีอะไรมาก ตัดใบปาล์มเปิดทางปาล์มไม่ขาดในครั้งเดียว แล้วก็จะเห็นคอทลาย แล้วก็เอาเกลียวแหย่เข้าไปสับๆ 2-3 ครั้งมันก็ร่วงแล้วครับ ทลายใกล้จะเต็มรถแล้วเหลืออีกไม่กี่สิบต้นเองไปกันต่อ สวนปาล์มเป็นของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เป็นคนปลูก ปาล์มทั้งหมด10 ไร่ 200 ต้นครับ ทำกัน3 คน แต่ก่อนก็มีพี่สาวมาช่วย แต่ตอนนี้เขาเรียนที่กรุงเทพ แล้วก็มีน้องสาวมาช่วย เขายังตัวเล็กอยู่ เขายัง2 ขวบอยู่ครับ ยังทำไม่ได้ ไปที่สวนก็เอาน้องคนเล็กไปด้วยครับ เกิดมาผมก็เจอสวนปาล์มนะ เพราะว่าแม่พาไปเลี้ยงที่สวนปาล์มตั้งแต่4 ขวบ อันนี้คือทลายปาล์มมันอยู่ตรงที่ในทาง พอตัดทางเสร็จก็หาคอทลายนี่ครับ แล้วก็ตัดลงมา มันเป็นลูกแน่นๆคล้ายๆองุ่นแล้วก็มันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับ ก็มีหนามเต็มเลยครับ ลูกปาล์มที่ติดอยู่กับทลายถ้าเราดึงลงมามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ชิมได้มันๆครับ แต่เนื้อมันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เขาเอาทั้งทลายไปขายแล้วก็จะได้ตังค์ครับ อยู่สวนก็ไม่ค่อยเหงาหรอกถึงไม่มีเพื่อนก็มีน้องกัดกันทุกวัน เข้ามาในสวนปาล์มก็เข้ามาเล่นบ้าง แต่พอไม่ได้ตัดปาล์มก็มาใส่ปุ๋ยแต่งทาง ก็คือเอาทางที่มันเป็นภาระของต้นออกเก็บแยกกองไว้ที่ต้น มันจะได้เป็นปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้ต้นให้เป็นอาหารเสริม เมื่อก่อนใส่ที่โคน แต่ตอนนี้ใส่ที่กองทางนะครับ แล้วก็ผมก็จะเล่นกระโดดบนนี้บนกองทาง มันต้องเป็นทางสดๆเขียวๆอย่างนี้ครับ พอกระโดดแล้วมันจะเด้งๆยุบๆเหมือนกระโดดบนสปริงนะครับ บางคนเลี้ยงวัวก็ตัดทางให้วัวกิน ถึงใบปาล์มมันจะคมหน่อยๆ แต่วัวมันก็ชอบกิน ตอนแรกๆพ่อตัดแล้วก็ช่วยทำเก็บทางเก็บทลาย พอพ่อตัดลงมาผมก็ต้องยกย้ายทลายไปกองที่ทางรถ ถ้าไม่ย้ายทลายบางทลายมันจะร่วงพอตกลงมามันก็จะแตกกระจายครับบางทลายเน่าแล้วจะเก็บยากมาก ต้องใช้แรงเยอะครับยกย้ายทลายไปกองหน้าต้นรถจะได้เก็บง่ายๆ ต้องปักลงไปในทลายแล้วก็ยกขึ้นครับ ทลายประมาณนี้ถึงผมยกคนเดียวได้ แล้วก็ผมช่วยตัดมันจะเก็บยากที่ต้นสูง แล้วก็บางต้นก็ทางใหญ่เอายากมือแล้วเอื้อมไม่ถึงไม้ไปสูงมากไม้มันก็จะยิ่งหนักขึ้น แต่วันนี้แต่ละทลายสีสวยดีนะ แถวนี้ชาวบ้านเขาก็จะปลูกปาล์มกันแทบทุกคนเลยครับเขาจะตัดเอาไปขายครับ ที่ลานปาล์มมีคนรับซื้ออยู่ช่วงที่ปาล์มมันออกเยอะๆราคาปาล์มก็จะเหลือ2 บาท โรงงานเขาสกัดน้ำมันปาล์มไม่ทันแล้วเขาก็สั่งลดราคาถ้าปาล์มน้อยเขาจะปรับเป็น5 บาท6 บาท7 บาทแล้วก็บางครั้งเขาจะปรับเป็น10 บาทครับขอบคุณครับ 1 2
50,000ได้50,000
ฮะ แม่ตัง
ได้กี่โลวันนี้ ได้กี่โล
140 125
เก่งมากเลยพี่พ้นเก่งไหมคะ แล้วพ่อเก่งไหม พ่อเก่งมากมากไหมคะ น้องย่าเอากี่บาท น้องย่าเอากี่บาท
มันหยิบพันมันอยู่เป็น นอนได้แค่นี้ อันนี้ก็เอาได้ใช่ไหม
ได้เอา รอลุ้นเอานะว่าข้าวที่คุณพ่อหุงแบบจะกินได้หรือเปล่า
เพราะพ่อเพิ่งเคยหุงครั้งแรก อุปกรณ์หลักที่ใช้งานตัดปาล์มนะครับอันที่หนึ่งคือเครื่องตัดปาล์มอันที่สองคือเหล็กจิ้มปาล์มแล้วก็อันที่สามเคียวตัดปาล์ม ต้องเดินดูรอบต้นก่อนครับว่ามันสุกไหมแล้วบางต้นก็มี2 ทลาย3 ทลายครับถ้าปาล์มมันสูงเท่าตัวผมก็ใช้เสียมตัดได้เลยข้อดีคือไม่ต้องออกแรงจะมีเครื่องยนต์เราแค่ กดเร่งตรงนี้แล้วทางก็จะหลุดลงมาหรือทลายก็จะตกลงมา ข้อเสียคือ หนักครับ อันนี้เคียวตัดปาล์มใช้อยู่ปัจจุบันจะมีที่ดึงทลายใบมีดมันจะโค้งอย่างนี้เอาหาองศาทางแล้วก็ถอดเคียวเข้าไปถ้าเคียวมันไปติดกับคอทลายแล้วเราก็จะกระทุ้งดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้
เสียงที่ดังลั่นในสวนปาล์มนี้ รู้ไหมว่ามันมาจากเคียวตัดปาล์มถึงจะใช้พละกำลังจากแขนของมนุษย์ที่อยู่ด้านล่าง แต่การฟันทลายปาล์มที่มีความหนาในครั้งเดียว ดูจะเป็นไปได้ยากทำให้มีการออกแบบไม้เคียวตัดปาล์มให้เป็นใบมีดที่เชื่อมติดกับก้าน แบบยืดเข้ายืดออกได้สั้น ๆ เกิดเป็นเสียงที่กระทบกันระหว่างข้อต่อของใบมีดและด้ามจับดังแตบแตบแตบและการจะยกไม้ที่แทงติดกับทลายปาล์มขึ้นมาได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เพราะทลายปาล์มที่พร้อมเก็บเกี่ยว มีน้ำหนักตั้งแต่ 15 กิโลไปจนถึง 60 กิโลกรัม การเก็บปาล์มขึ้นรถของชาวสวนจึงต้องอาศัยหลักการของคานช่วยผ่อนแรง โดยใช้มือข้างหนึ่งออกแรงกด พร้อมกับมืออีกข้างที่ออกแรงยกในตำแหน่งที่ใกล้กับทลายปาล์มที่เป็นจุดหมุนทำให้มนุษย์เด็กตัวน้อยๆสามารถยกทลายปาล์มลูกเบอร์เรอร์ได้อย่างสบาย
เดี๋ยว ปาล์มที่สวนมีค่าตัดเอาไปขายแล้วก็มีตังค์อันไหนขายไม่ได้ก็ไปใช้ในบ้านต่อง่ายสุดก็ไปทำน้ำมันปาล์มนี่แหละน้ำมันทอด
มันผิวมันแตกออกจาก ของน้าบ่าวกะลานะ
ทอดไข่ดาวทอดปลา หอมน้ำมันปาล์ม ไปแล้ว ตักยังไง ทำไมมันยังไม่หยุดเดือดล่ะ
เอานั่นลงที่จะเอาป้อน
ไม่ต้องป้อนอยู่ป.3 แล้ว อร่อยแล้วก็กำลังหาวิธีทำสบู่กับแม่อยู่ครับอยากมีสบู่เป็นของตัวเองมันยากตรงที่ใส่ผงขมิ้นผมไม่ชอบกินขมิ้น แล้วก็สนุกตรงที่ได้ใส่น้ำมันปาล์มใส่เกลือใส่น้ำผึ้งตอนทำสบู่แม่ถ่ายคลิปไว้และถ้าชาวบ้านที่ทำสวนปาล์มแล้วเขามาเห็นเขาอาจจะอยากทำตามครับ จะใส่หัวเชื้อก่อนแล้วแม่
เดี๋ยวครับ
กินมันน้ำลายยังจะล้างจาน ยังเหลือเอาไปกินได้
โอเค ลองดมสิหอมไหม
กินมันมีแต่หัวเชื้อหรือ มันไอ้นั่นน้ำหัวเชื้อของแซนด์วิชที่แม่ทำนะ
โอ้โห
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นสบู่ได้หรอกครับ แต่สูตรให้พักไว้4 ชั่วโมง พอมาดูอีกทีเอ้าเป็นสบู่แล้ว ปรากฏว่าล้างถูๆแล้วมันเกิดฟองเป็นสบู่แล้วครับ
น่าจะได้อยู่
สีเขียวของแม่ สีเขียว เขียว
เขียวก็เขียว
ตอนเช้าก็เอาสบู่กับน้ำมันไปเล่าให้ชาวบ้านที่เขามีสวนปาล์มเขาปลูกสวนปาล์มแนะนำให้คนอื่นใช่ไหมรู้สึกกดดันครับ พี่รู้ไหมนี่คืออะไร
คืออะไรครับ
คือน้ำมันปาล์มครับ ก็ไม่เคยเข้าไปคุยกับชาวบ้านอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข้าไปคุยกับพวกเขา ทั้งเครียดทั้งเขินทั้งอาย ไม่ค่อยกล้าสบตาเลยครับ เอาปาล์มไปต้มแล้วก็ เอาขึ้นมาจากหม้อแล้วก็พักคุยไม่ออกพูดไม่ออกตื่นเต้นครับ ก็แนะนำแบบติดติดขัดขัดแล้วเขาก็บอกว่า
พี่อยากลองใช้ไหมครับ
อยากใช้อยากลองดูก็พาเขาไปล้างมือ เขาบอกว่ารู้สึกมือสะอาดแค่นี้ก็โล่งใจแล้วรู้สึกเหมือนหายกดดันนะหายกลัวแล้วบ้านหลังแรกให้ตัวเองแค่10
ใช่ครับ
เต็ม 100พอ บ้านที่สองก็ยังกดดันอยู่ ก็มันกับบ้านหลังแรกเลยครับ
ขาย
พูดถูกบ้างพูดผิดบ้างติดติดขัดขัด
อันนี้ทำมาจากลูกปาล์มจากสวน ปาล์มของผมครับ
จ้าได้มา
อันนี้พอผมได้น้ำมันมาแล้วผมก็เอามาต้ม แล้วพอต้มเสร็จก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้
กดดันเยอะเลยครับ บ้านหลังที่สองชวนครับ แต่เขาบอกว่าโอ้ไม่มีเวลาทำ ต้องชื่อหัวเชื่ออะไรเหลาไม่มีเวลา
มันไม่ต้องใช้เวลาเยอะครับ
กลัวขึ้นมาเลยครับ อย่างนี้ไม่เคยเจอคนที่ปฏิเสธเรา เข้าใจครับเขาอาจจะทำงานหรือไม่ก็ดูลูก เขาก็เลยไม่คิดว่าจะมาทำน้ำมันกับสบู่ ตัดปาล์มแล้วเอาไปขายมันน่าสบายกว่าเยอะเลย ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ไปบังคับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เราอาจจะผิดหวังบ้างสมหวังบ้างครับผิดหวังก็แค่บอกตัวเองว่าเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไร
ป้าตาป้าตาอยู่บ้านไหม
เหนื่อยครับแต่สนุกมากกว่า ไม่กดดันนะครับยิ่งบ้านหลังที่สามนี่โคตรสนุกเลยครับ ป้าแกรู้จักผม
พอผมได้น้ำมันปาล์มอย่างนี้มาก็ไปต้มก่อน ต้มเสร็จแล้วก็ได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
เราเหมือนกันครับ แต่ว่ารอบนี้คุยออกแล้ว ไปนำเสนอเขาก็สอนเขาด้วยการเปิดวิดีโอครับว่าทำยังไง เขาก็เหมือนจะสนใจน้ำมันกับสบู่มาก เขาก็บอกว่ามันทำง่ายนะ ลองใช้สบู่แล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็รีวิวให้ดีด้วย
ตอนที่ว่าโล2 บาทนี่เราน่าทำมันนะ แต่ตอนนี้ต้องขายโล7 บาทก่อน
บ้านหลังที่3นี่ให้ 99 เต็ม 100
ป้าคิดว่าป้าอยากทำดูไหมครับ
อยากทำเพราะว่ามีปาล์มเยอะมาก
ตอนถามเขาว่าจะทำไหมเขาก็บอกว่าทำถ้าผมไปสอน ดีใจที่พูดออกแล้วจะได้มีคนใช้เยอะขึ้น เวลาปาล์มราคาไม่ดีเขาจะได้ทำสบู่กับน้ำมันขายได้ ก็น่าจะมีรายได้เยอะขึ้น คิดว่าต่อไปก็น่าจะยังทำอยู่ เพราะว่าทำมาตั้งแต่เด็กถ้าเกิดแม่ยังทำสบู่อยู่ก็อยากจะแบ่งปาล์มไปให้แม่ทำสบู่ด้วยทำน้ำมันด้วย ถ้ามีสบู่ด้วยมีน้ำมันปาล์มด้วยแล้วก็มีปาล์มด้วยแล้วเอาไปขายมันจะได้เงินเยอะขึ้นมีเงินเก็บเยอะขึ้น เก็บเงินไปซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกปาล์มเพิ่ม100 กว่าต้นพอครับ ถ้าน้องเฟย่าโตขึ้นผมจะสอนเขาตัดปาล์มเขาจะมีปาล์มไว้เก็บขายเยอะขึ้น ถ้ามีเงินเยอะๆเฟย่าคงเอาไปซื้อบ้านซื้อขนมซื้ออาหารกินเยอะๆครับ